ว้าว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 เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น เราเจอคนเราเจอคนโดนทรายขังไว้ข้างในน้ำ มีคนโดนทรายดูดอยู่ตรงนู้นไปช่วยกันแล้วไปเร็วไปช่วยกันแล้ว เจอปูอีกแล้วเหรอลูก เดี๋ยวเราจะไปช่วยคนก่อนนะมีคนมีคนติดอยู่ข้างในน้ำไปดูดิ มีคนติดอยู่ในทราย เร็ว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 เฮ้ย
โอ้โอ้ยช่วยด้วยโอ
โอ้ยช่วยด้วยมีค้นติดอยู่ในทราย
เออ
ไปเอาน้ำมาช่วยเร็วคอมิก
เออ
ไปแล้ว มีคนติดอยู่ข้างในทรายคนนั้นเร็วน้ำไปลาดช่วยพ่อเร็ว โอ้โหคอมิก ถ้าลูกวิ่งมารอตักน้ำอย่างนี้ อ้าวได้น้ำ ได้น้ำแล้วไปได้ โอ้จะช่วยพ่อได้ไหมเนี่ยวันนี้ ต้องไปนั่งก่อนนะ
อ้าว
นั่ง
หมดแล้ว
เอาถังน้ำมาไปเอาถังน้ำมาเร็วเอาถังน้ำมาช่วยพ่อ
อะไรนะน้องมัสมาอยู่ด้วยนะฮะ
อ่าพี่มัชพี่มัชมาอยู่ด้วยพี่มัช อ๋อคอนเทนต์ต้องไปเอาน้ำมาช่วยพ่อแล้ว ฟืบ โอ้โอ้เขามิกมาแล้วเขามิกมาแล้ว สีชมพูด้วยไปเลยไปเลย <laughs> โอ้โหต้องมานั่งลงไปอีกเดี๋ยวลูกลงไปอีกลงไปอีกน้ำน้อยน้ำน้อย ลงไปอีกลงไปอีกกลัวกลัว กลัวกลัวโอ้ยกว่าขึ้นจะซัดเข้ามา โอ้เอาวางต่ำต่ำวางต่ำต่ำ วางต่ำต่ำวางต่ำต่ำว้ายได้ไปกี่หยดนะลูกดูพี่เทนดูพี่เทนเนี่ยพี่เทนโอ้โหได้ไปเต็มเต็มนะทุกคน ไปช่วยพ่อกันไปช่วยพ่อกันทึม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 
น้องอะไรเนี่ย
ทึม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 
น้องอะไรฮะ เดี๋ยวนะไม่น่าใช่แล้วบริ้งค์ไบรท์ไม่จริงนะ อันนี้เทน้ำแล้วเหมือนมันจะแน่นกว่าเดิมนะไม่ได้ช่วยออกเลย หมดแล้ว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เออ
แน่นเติบแน่นเติบ
แน่นตึบแล้วเนี่ยโอ้โห
คอมิกคอมิกเตรียมคอมิกเตรียม คอมิกมานะลงมาอีกลงมาอีกลงมาอีกนิดนึงนิดนึงนี่ดูพี่เทนดูพี่เทนปุ๊บตุ๊บปุ๊บตุ๊บ ปุ๊บปุ๊บโอ้โหปุ๊บปุ๊บ โอ้ จะได้น้ำเยอะไหมเนี่ยดูพี่เทนนี่กว้านซื้อกว้านซื้อน้ำตักฟืบเต็มกระป๋องเลยทุกคน จะได้ไหมเนี่ยจะได้น้ำไหมเนี่ยทุกคนคอมิกจะได้น้ำไหม มาเราตักน้ำไปช่วยพ่อ ยังไม่เต็มเลยยังไม่เต็มเลยเอาเยอะๆเอาเยอะๆเยอะยังเยอะยัง
แล้ว
เยอะแล้วอ่ะโอเคโอเควิ่งไปวิ่งไป <laughs> นี่ ชายหาดสะอาดมากเลยแต่มีทะเลดูดทำยังไงเนี่ย เราต้องเอาน้ำไปราดช่วยพ่อ วืบไหนได้เต็มไหมได้เต็มไหมโอ้โหได้เยอะเลย เอาน้ำอีก <laughs> เราต้องเอาน้ำอีก มาเร็วมาเร็วมาเร็วว้าวเต็มไหมเต็มไหมโอ้โหรอบนี้ได้เต็มเลยอ่ะเพื่อนๆ ไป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 กันไปกัน ไปกันไปกัน <laughs> เอาล่ะเต็มที่เลยพ่อ เต็มที่เลยค่ะ <laughs> แน่นตึ๊บแน่นตึ๊บ โอ้โห มีเพื่อนๆนะที่มาเล่นทะเลนะเขามาช่วยนะเขามาช่วย
เออ โอ้มีคนมาช่วยเยอะแยะเลยแต่ว่า
<laughs> มีคนมาช่วยเยอะแยะเลย
แต่ว่าตอนนี้มันแน่นกว่าเดิมอีก
พ่อจะลุกไม่ได้แล้ววันนี้อุ้ยม้ามาม้ามา มีม้าด้วยทุกคน ว้าว
เนี่ยเห็นป่ะ
เขามีเอาน้ำไปช่วยพ่อนี่เขามีกับคอนเทนต์ช่วยกันขนน้ำใหญ่เลย โอ้โหไปแล้วไปแล้วโอ้โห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 ว้าย เอาไหมเอาไหม เฮ้ยน้ำหกได้เยอะไหมเยอะไหมโอเค ได้เยอะไหมได้เยอะไหมเยอะไหมเยอะโอ้โหเต็มเลยไปเลยช่วยพ่อเลยช่วยพ่อ ไหนไหนไหนอะไรน่ารักลูก
นี่
วิ น่ารักจริงๆไว้มือเหี่ยว ไว้มือเหี่ยวมาเร็ว
ไปช่วยพ่อก่อน
ไปช่วยพ่อก่อนเอาไป ไป โอ้ ดีนะชายหาดที่นี่ละเอียดไม่ค่อยมีอะไรนะ ไอ้พวกแข็งแข็งเนี่ย วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว ว้าวโอ้สนุกตรงนี้สนุกตรงได้มานั่งรอน้ำนะแล้วก็ตักน้ำไปช่วยพ่อ <laughs> ฮึบอ้าวเต็มไป อ้าวไม่ก็เดินไป
หนูอยากนั่งพักอ่ะ
นั่งพักลงเหนื่อยใช่ไหม <laughs> พี่เจนเหนื่อยแล้วทุกคน อ่ะสองคนนั่งรอตักน้ำขอนั่งพักผ่อนแป๊บนึงวิ่งไปวิ่งมาประมาณสามสิบรอบแล้ว <laughs> ไม่มีแดดเลยวันนี้ไม่มีแดดเลยดีมากวันนี้ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงตรงแล้วเก้าโมงตรง ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกวันนี้เขาเตรียมชุดมาเล่นน้ำแล้วค่ะไม่กลัวหรอก <laughs> ไม่เอาอย่าเล่นอย่าปลาสูงอย่าปลาสูง อย่าปลาสูงอย่าปลาสูง
แม่เพื่อน
ตัวแม่เพื่อนไอ้เอา เอาทรายมาปาใส่ก้นแม่ทำไมอ่ะ
แม่บอกว่าไม่กลัวแต่ก็เลย
โอ้โหดูทรายสิทุกคน ละเอียดมากไม่มีเศษอะไรแข็งแข็งเศษไม้เศษอะไรแต่ไม่มีเลยมีแต่เปลือกหอยเล็กๆนะทุกคน ดีงามมากเฮ้ยคนเห็นมือหายลงไปข้างในทรายเหรอไหนดูดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ อุ้ย ได้แล้วไปช่วยพ่อไปช่วยพ่อวิ่งตามไปวิ่งตามไปตึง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  ตึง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  เจ้าคอมิกเจ้าคอมิก
รอรอจนกล้ามขึ้นนะเนี่ยดูนี่เลย
โอ้กล้ามขึ้น
ซิกแพค
มันน่าจะเจ็ดแพ็คกันนะเธอมีข้างล่างด้วย
อ่าแล้วเจ็ดนะ <laughs>
ลาดเลย
ว้า
ปึ้ม
วต้องเฮ้ยมาแล้วว้าวออกได้แล้วมั้งเนี่ย
นี่ ใกล้จะออกได้แล้วใกล้จะออกได้แล้วโอ้โหมีคนช่วยคอเมกช่วยพ่อหน่อยแล้วคอเมกคาเทคาเทบอกว่าขอนั่งพักก่อนนะแม่เหนื่อย
เอ้ย ไหนเทสวิ่งมาช่วยหน่อยแล้วแล้ว อ้าว ช่วยด้วย วันนี้ก็มีเร็วเร็ว
คาเทคอเมกช่วยขุดพ่อหน่อยเอาพ่อขึ้นมาหน่อยลูกเร็ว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 
ว้า
พูดยังไงเนี่ย
มาแล้วไหนมีมาแล้ว
เป็นยังไง มาแล้วมิกมามาช่วยขุดพ่อกันแล้ว
มาแล้วเร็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 ว มาแล้ว เออเดี๋ยวจะไม่ได้จบแล้วมั้งเนี่ย ไปมาแล้วเร็ว
เอาเร็วเร็วช่วยขุดช่วยขุดพ่อออกมาช่วยขุดพ่อออกมาเร็ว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 เขามิกมาเขามิกมาเร็ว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 
มันออกมาแล้ว
ช่วยขุดเลยขุดออกมาขุดออกมามาดึงพ่อเร็วมาดึงพ่อเร็ว
ช่วยดึงหน่อยช่วยดึงหน่อยช่วยดึงมือหน่อย เมงดึงแล้วเมงเมงเมง
มาดึงพ่อเร็วมาดึงพ่อเร็ว
มาได้แล้ว
เอาดึงพ่อดึงพ่อ
เมงมาช่วยดึงหน่อย อ๋อ
ดึงพ่อดึงพ่อโอ้โหขุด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 
ดึงมือนี้ดึงมือเนมาดึงมือ
ช่วยแล้วเจอแล้วเจอ
อ๋อ
โอ้ยเจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว
เจอแล้วโอ้ย
เออ
โอ้ยตะกี้ทานน้ำมากไปหน่อย
เออ เออเออ
เออ ไหนบอกว่าน้ำเทแล้วจะออกได้ฮะแน่นมากกว่าเดิม
ไม่ แน่นหนักกว่าเดิมอีกทำให้ทรายหนัก
เออเฮ้ย
เย
ใช่ออกมาได้แล้วโอ้
้
โห
ยังยังคุยต่อ
เออคุยต่อเฮ้ยโอ้โหเป็นรอยคนเลยนะ
อย่างเท่
เอาฝังด้วยฮะมีคนอยากโดนฝังต่อนะอยากโดนทรายดู
อ๋ออยากโดนฝั่งบ้าง เอาเขาเมกมาช่วยเขาเมกมาช่วยเร็วเอาเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนต่อกันนะทุกคนบ๊ายบาย
บายบายเพื่อนกัน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบาย